เราควรจะผ่าแบบนี้ไว้เลยครับ
เอาเลย
นะเฮ้ยมันน่ามันไม่รู้มีไส้เปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยข้างใน
เบาอะ
ค่ะจะมีเป็นตัวช็อกโกแลต signature ค่ะ ตัวยูสุทาร์ตค่ะ
ครับ
ส่วนตัว Apple Casino จะเป็น Special Weekend นะคะ มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์และต้องอยู่นะคะแต่เลิกเท่านั้นค่ะ ตัวนี้จะเป็น Bavarian Cream ค่ะ ด้านในจะเป็นราสเบอร์รี่เจลลี่ค่ะ เป็นเก่าลัดค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัว Mille-feuille ตัวนี้จะเป็นแป้งไทยกรอบนะคะของเราจะเป็นพรีเมียมวิปปิ้งครีมค่ะ on top ด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนตัวดอกไม้ตัวนั้นจะเป็นมองบองทานได้นะคะ
ตัวส้มนี่เฉพาะตรุษจีนใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเราทำเป็นยูสุทาร์ตเราเป็นของทางร้านอยู่แล้วแต่เป็นสีนี้เฉพาะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายค่ะแล้วก็จะกลับมาเป็นสีเดิมก็คือจะเป็นสีเหลืองค่ะ
อย่างนั้นผมเอามองบังอันนึง
ได้ค่ะโมบังเลยค่ะ
แล้วก็ signature ช็อกโกแลตครับ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยครับ
ค่ะเกอเดอบัวนะคะรูปหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะลองรับยูสุไปทานด้วยไหมคะ
อ่ะลองก็ได้ครับ
ได้ค่ะจริงๆแล้วค้างคืนก็ก็ยังทานได้อยู่แต่มันก็จะไม่ได้รสชาติ100%เท่าเดิมอะค่ะแต่ยังก็อร่อยอยู่
วันนี้ป๊าป๊าซื้อเค้กมา เรามาลองชิมกันดีกว่า มาจากร้าน
Chez Shibata ที่โรงแรมนิโก้นะครับ
นี่ถุงเขาแปลกอ่ะ
กินตุ๊กแกงแกงกินตุ๊กแกง
เป็นรูปอะไรนะกาน้ำเหรอ เค
ไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็เป็นรูปเค้กตรงนี้
สวยงามอ่ะช่วย ช่วยแม่ด้วยค่ะเยี่ยมหรือเปล่า
เป็น
เออแอนแดง
โอ้โหมีหลายรสเลยอ่า
มีสี่อ่ะลองอันไหนก่อนดี
อัน
ส้ม
เอาส้มก่อนเลยพี่กาย
นี้ก่อน
ส้มคือของโปรดพี่กายมาเรามาลองชิม
ชอบ
ทำไมมัน
ชิมก่อน โอเค
เฮ้ย มันเหมือนมีผงอะไร
อ่ะพี่กายเลอะเสิร์ฟก่อนเลยพี่กายคนแรกเลย
ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพี่กายกินก่อน โอ้ยมีซาวเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วย
นี่ความรู้สึกตอนฉับไปมันเป็นยังไง
มันดู
เป็น
อืม
แข็งแข็งๆอ่ะ
ครีมหรือว่าเป็น
ฮึบ
ข้างนอกมันดูแข็งแข็งๆอ่ะ
อ๋อ เป็นเคลือบ
มันโดนัทเลยอ่ะ ที่บอกว่าเวลาตักเนี่ยต้องตักอีกรอบเนี่ย
ติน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 
เป็นไงบ้างข้างใน
ซาวเอฟ ร้อนในพี่กายเป็นร้อนใน
เออ
พี่กายเป็นร้อนใน
อาชิมค่ะชิมพี่กายชิมก่อนกูดชิมเลย แล้วบอก
งั้นพี่ไก่หนูอยากลองกินข้างบนอะ
โอ้โหคำใหญ่มากได้ได้อะ
แต่จะตัดยังไงให้ได้
หยิบออกมากัดเลยอะแบ่งครึ่งให้พี่กายครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวหนูกัดนิดเดียว
บอกความรู้สึกเลย
หวานครับอร่อย
หวานได้กลิ่นอะไรไหมมัน
ไม่เหมือนช็อกโกแลต
ตอนแรกที่กินไปที่กินช้อนมาเปรี้ยวมาก
คือ เออข้างนอกมันต้องเปรี้ยวแน่เลยผงสีส้มอะ
น่าจะใช่ครับ
อันนี้ช็อกโกแลต
เออแต่ตอนนี้คือเจ็บ
white chocolate
แต่
ร้อนไหน
ปากเจ็บปากโอเคโอเคอะพี่กูตกลงพี่กูจะกินสีเหลืองหรือว่ายังไงคะ
หนูลอง อู้มันผงจริงๆด้วย
เปรี้ยวหวานแล้วก็
อืมชิมสีเหลืองอะ
แล้วมันคือรสอะไรอะส้มหรืออะไรได้กลิ่นอะไร
น่าจะเป็นส้ม
น่าจะส้มได้กลิ่นแบบเปรี้ยวๆหน่อยอุ๊ยตัดออกไม่ได้ไม่กาย
โอเค อะเดี๋ยวลองอันนี้คือความรู้สึกของผู้ชาย
อันนี้มันอันนี้มันคือช็อกโกแลต white white chocolate
เหรอทำไมกูรู้อะ
ใช่
น้องกุดแอบกินไปแล้ว
แล้วหนูกินไปแล้ว
โอ้โหกูทำใจมากอะเป็นยังไงคะ
อืมข้างนอก
หืม
เหมือน
หืม
เหมือนมะนาวเลยอะ
ส้มยูสุ
เหรอ
อืม มันเปรี้ยวๆอะ
ส้มยูสุ
อืมส้มยูสุ มันจะเปรี้ยวๆส้ม
แล้วทำไม
เปรี้ยว
อ่าพี่ไก่ชอบพี่ไก่กินช้อนที่สองแล้วเจ็บปากไหมเหรอ
พี่กายชอบกินส้มยูสุ
แล้วกินอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อความอร่อย
พี่กายเคยกินอืม
ทำได้ทุกอย่าง
ตกลงข้างบนข้างบนเป็นอะไรคะข้างบนเป็นอะไรคะสีเหลือง
ไม่อร่อยอะ
มันไว้ช็อกโกแลต
ไวช็อกโกแลต
ๆอ๋อโอเคหมอมีลองชิมคำหนึ่ง
ตรงพื้นมันแครกเกอร์แข็ง
แม่ครับ
โอเคโอเคพอพอพออ๋อใช่พื้นพื้นเขาเป็นนะจะเป็นบิสกิต
ใช่ครับ แม่ชอบกินบิสกิตนะ
โอเคลอง
มีแยมอยู่ตรงกลาง
อืม ส้มยูสุพื้นเป็น
แว็กแล้ว
บิสกิตหรือว่าแครกเกอร์บดเนาะ
น่าลองกินสีเหลือง
อืมมันก็มีรสหวานหวาน
ข้างข้างใน
เปรี้ยวๆในตอนสุดท้าย
ส้มยูสุเลยใช่อันต่อไปเอาอะไรดีระหว่างเอาหัวใจไว้อันสุดท้ายเนาะโอ้ท่าทางมันแบบว่า
อืมอืม อือหือ เอาอันนี้ไหม
อันนี้เหรออันนี้น่าจะเป็นถั่ว
อุ๊ยโอเค
โอเคค่ะเปิดค่ะ
เออจบเลย ให้กินก่อน
เอาละเอาสามหกห้าออกนะจ๊ะมันคือ
ไม่รู้ อันนี้ก็เหมือนสามจุดห้า
ลอง
ลองแม่ลองก่อนก็ได้
ใครเปิด
ความรู้สึกเหมือนนิ่มนะแต่ตรงท้ายเป็นเหมือนเดิมเป็นอะไรนะเออ
แข็ง เป็นบิสกิตหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องลองฟืบเห็น
เฮ้ย ถั่ว
หัว
ยัง
หรือเปล่าวะ
อะไรก็ไม่รู้
เป็นไงบ้าง
ว้าวว้าว
อ้าว
ครีมจากด้านใน
ลองกินคำแรกดีกว่าอ่าคนต่อไปเชิญค่ะอันนี้มันจะ
ไม่ค่อยชอบกินถั่วอืม
อืม
นี่ครับ
ขออีกข้างหนึ่ง
หึ
เหมือนมีไส้ข้างในอะ มีข้างนอกน่าจะเป็นถั่วเนาะไม่รู้เหมือนกัน
หัว
ครีม ข้างในเป็นอะไรอะ เป็นถั่วอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ไม่รู้
หรือว่า
อันนี้
ถูกอะไรกันไม่ได้
เผือก
ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจ
อืมมันก็
อันนี้ไม่รู้จริง
เลย
คล้ายๆเผือกนะ
แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นถั่วหรือเผือกถั่วเกาลัดไงล่ะ
ถั่วแดง
ใช่
หืม
ใช่ปกติร้านขนมญี่ปุ่นชอบทำเอาเกาลัดมาทำเนี่ยแหละใช่เลย
ๆอืม
จริงเหรอ
อืมเห็นไหมมันเป็นชั้นๆนะเป็นครีมเกาลัดเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง
ก็
อร่อยอร่อย
ก็อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
ผ่านไปสองชิ้น
มันไป เยี่ยม
เอาหัวใจก่อนละกัน
มันไปก่อนแล้วออกแล้ว
อืม
หัวใจมีแผลถลอก
หัวใจเป็นรูปกระกุหลาบเอ้ยมันเป็นเป็นกุหลาบเหรอ
เราควรจะหัวใจ
จุด
ผ่าตรงไหนดีคะ
ไม่ใช่ มันคือตุดจีน
เราควรจะ เราควรจะผ่าแบบนี้ไปเลยครับ
เอาเลย
นะเฮ้ยมันน่ามันไม่รู้มีไส้เปล่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยข้างใน
เบา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยมันช็อกโกแลต
ข้างในเป็นอะไรคะ
ไม่รู้ช็อกโกแลตหรืออะไรอะ
อันนึง นี่ครับ
มีไส้อะ ไม่รู้ไส้อะไร
ส่งไส้ เฮ้ย
เราเปิดเลยนะเราเปิดเลยนะ
มีแครกเกอร์ด้วยไหมนะ
โอเค
อืมมาทำก่อน
ไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นไส้อะไรสีแดงมากๆ แล้วข้างนอกเป็นหยึงๆเหมือนเยลลี่
อืมไม่เหมือนอันอื่น
ข้างในก็เป็นเหมือนครีมมูสเนาะ แล้วก็มีไส้สตรอเบอรี่หรืออะไรสักอย่างอีกอันหนึ่งอ้าว ชิมค่ะชิม
โอเค น่าชิมก่อนเลย
อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมอะ
ไม่ เอ้ย นั่นน่ะลูกกลมๆอ่ะ
บลูเบอร์รี่เหรอ
ใหญ่ไปไหม
ราสเบอร์รี่
เออ ใช่โอ
กินอะไรข้างหลัง
เคค่ะ
กรอบๆมัน โอเค
อืม คือนิ่มไปหมดเลยอะ ไม่มีอะไรที่เป็นแข็งๆเลยอะ แล้วก็มีแบบราสเบอร์รี่หรืออะไรสักอย่าง
น่าต้องกินกับอันนี้ไง มันจะแข็ง
อืมเพราะมีรสเปรี้ยวนิดนึง ชิมเลย มันจะเป็นมูสหมดเลย มันจะเป็นเยลลี่แล้วก็มูสแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบนิ่มๆหมดเลย
อันนั้นแกเกิน
いただきます
อะ พี่กู๊ดไม่กล้าใช่ไหม
กล้ากล้า
กล้ากล้ากล้า
อืม
กล้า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 
เป็นไง
จริงๆละลายในปากจริง
เออมันจะเป็นแบบนิ่มหมดเลยอะ
เหมือนใส่ไหมอะ
เป็นครีมมูส
เหมือนอะไร
เป็นนิ่มหมดทั้งปากเลย แล้วก็มีเปรี้ยวออกเปรี้ยวนิดนึง
ละ
เพราะว่าเป็นราสเบอร์รี่มั้ง
อืมอร่อย
หรือเบอร์รี่หรืออะไรสักอย่าง อืม
ๆ อร่อย อร่อย
อะอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเหรอคะ ชอบนั่นแหละ
อร่อยอะอันเนี้ย
แข็ง
บิสกิตแข็งๆอะ เพิ่ม texture เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นนิ่มๆหมดเนาะเขาเลยจะเพิ่ม
เจอ
texture ให้มีแบบพื้น
มันเหมือนเหล็กเลย
อันสุดท้าย โอ้โห สวยมากมีเหรียญตา แล้วก็มีใบไม้
ก็คน
มันเป็นใบไม้จริงป่ะกู๊ด
เหมือนคนนกคุณเหมือนคนนกมากกว่า
เหรอเหมือนใบไม้แห้งๆ
ทำไมอันนี้มันดูแพงสุดเลยอะ
อันนี้มันดูแพงหรูสุดมันคือช็อกโกแลตหน้านิ่มหรือเปล่า
หนูกลัวมัน
ช็อกโกแลตหน้านิ่มมันแพงหรูตรงป้ายนี่ไง
หนูกลัว
โอเค เริ่มแล้วนะคะ
โอ้ไม่ใช่
จะทำการดูข้างใน
อันเนี้ย
ผ่าตัดคนไข้
ไม่รู้อ่ะ ดูสิว่ามันจะมีไส้หรือเปล่า
นิ่มนิ่มเลย นิ่มเลย แล้วก็ข้างล่างแข็ง
อันนี้ไม่
ข้างล่างแข็งน่าจะเป็น
ข้างล่างแข็งเหมือนเดิม ทุกอันมีข้างล่าง
ช็อกโกแลตมูสอืม
มูส อันนี้กี้ก็มูส
โอ้โห นิ่มมาก แล้วก็ลงมาปึ๊บอ๋อโอ้ยแล้วก็มีไส้ข้างในเป็นครีมสีขาวกับครีมช็อกโกแลต
อืม มันก็มี ชมพูด้วยมีชมพูนิดนึง
เออ เหมือนจะมีแบบ
หรือว่าเป็นช้อนของ
สตรอเบอรี่อะไรอีกอย่างหนึ่งไม่เป็นช็อกเป็นสตรอเบอรี่อีกชั้นหนึ่งอะ
ของแม่ตรงเนี้ย หมา
พี่กายเชิญ
ทำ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 
พี่โก๊ตอะ
งาม
เป็นช็อกโกแลต
อืมมูสใช่ไหมหน้านิ่ม
แล้วก็มีเหมือนกับ crunchy อยู่ข้างในกรอบ
คันล้อมี crunchy กับกรอบ
เออไม่น่าทำไมมันกรอบๆ
เอาเลยค่ะ
ๆแล้วมีเปรี้ยวๆหวานๆเป็นตรงกลาง
น่าจะเป็นสตรอเบอรี่อืม
โอ้
เป็นไงคะ โอ้โห เอาช้อนเข้าไปทั้งทั้งช้อนเลยนุชมีเล่าเลยเป็นไงคะ มีรสอะไรมั่ง เล่าเลยค่ะ
มันเหมือนอันนั้นอะ
อะไรคะ เหมือนอะไรคะ
เรมโลของ
เคียวโรเอ็น
อืม มันจะมีกรอบๆอะไร
อ๋อ ใช่ใช่
อยู่ในเนี้ย
อืม อืม อืม
เป๊ะ
ใช่ รสชาติเหมือนมาก
โนคือมันเนี่ย
คือเลยค่ะ เหมือนเคียวโรเอ็น
อันนี้มันของคืออะไร
ที่เป็นเยมโลแล้วก็มีช็อกโกแลตอะเนาะ แล้วก็มีข้างในมี crunchy crunchy เหมือนได้เหมือนมีแบบ
อันนี้ช็อกโกแลต แตก
มีรสแบบ ผลไม้นิดๆอยู่ข้างในอ่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวผมจะเป็นเกียรติแห่งคนนะครับ
อันนี้อร่อย อันนี้ชอบอันนี้
อืม
แม่ชอบอันนี้อร่อย เป็นไงอุ้ยกินเหรียญทองมาแล้ว
ไม่หวานมาก
ไม้ช็อกโกแลตเหมือนเดิมหึ
นี่ เอาไว้
ชอบอันนี้แม่ชอบอันนี้อ่ะ
เหลือเอาไว้นี่
ทั้งหมดสี่จานที่เรากินกัน อันไหน ใครชอบมากที่สุด เออพี่กายพี่กายสี่อันพี่กายชอบอะไรรู้รู้อยู่แล้วว่าพี่กายชอบกินเค้กส้มแต่ไม่รู้ว่า
ส้มใช่ไหม ส้ม เออฮะ
ส้มร้านนี้เทียบกับอย่างอื่น พี่กายชอบแบบไหน
อ่ะ ผมก็ชอบส้มอยู่นะครับ เพราะว่าร้านอื่นมันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่รสแบบนี้ร้านอื่นมันจะไม่หวานไปเลย อันนี้มันจะแบบมีเปรี้ยวๆด้วยอันเนี้ยมัน
เปรี้ยวเปรี้ยว
เออ
อร่อยผมชอบ
โอเค พี่กู๊ดล่ะคะ
ชอบอันนี้ค่ะ
ชอบอันนี้เค้กหัวใจเพราะ
มันแบบนุ่มๆดีอ่ะ
นุ่มดี
ใช่
เออแล้วก็
แล้วก็มีรสเปรี้ยวๆด้วย
อื ม ส่วนแม่แม่ชอบอันนี้ เพราะว่ามันออกขมขมนิดนิดๆ แล้วก็มี crunchy ข้างในกินแล้วรู้สึกอร่อยสนุกหวาน
ใช่
โอเค วันนี้เราก็มาลองชิมเค้กจากร้าน
ChezShibata
จากแล้วก็ซื้อที่โรงแรม
จำไม่ได้ครับ
นิโก้
นิโก้
โรงแรมนิโก้นะ ค่ะ ก็ลองชิมให้ดู ก็ติดตามว่าครั้งหน้าเราจะไปหาขนมอร่อยๆอะไรมาให้ชิม
ใช่
หรือว่าเราจะไปทานข้าวร้านไหนอร่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง GoodGuy Share พร้อมกับมิสเตอร์กายเดียนะครับ ลงคลิป เดี๋ยวจะลงคลิปแล้ว ลงคลิป ลงคลิปเกม ลงคลิปเกม
โอเคค่ะ